สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค epic เยอรมันกันต่อเลยค่ะ เจนเปิดไปแล้ว 86 ครั้งนะคะ epic ไม่มาสักตัวเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เจนจะไปเปิดต่อ เผื่อพี่โคจะเห็นใจบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ จะมาหรือเปล่า เปิดไปแล้ว 86 ต้องมาบ้างแหละ ไม่ โอ้โห ข้ามไปเลยนะคะ ฟึบ 3 วิ 1 2 3 มาไหม เอ้ย ไม่มีแสงเลยนะคะ พี่โคนี่กะจะให้เหมาแพ็คหรือไงคะ นี่ มาไหม แมวแมวข้ามค่ะ ข้าม แอบออกยากนิดนึงนะคะ ออกยากหรือว่าดวงเจนไม่มี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มา ป้าบ ปึ๊บ หนึ่ง หนึ่ง ไป มาไหม สักคนมา ขอสักคน ปุ๊บ สักคนก็ยังดีนะคะ แบบเป็นรางวัลปลอบใจให้เจนะ เอ้ย ข้ามเลยค่ะ หรือว่าเจนกดเร็วเกินไปคะทุกคน ช้าๆมาก อ่ะ ลุมมินิเก้ เบคเคนบาวเออร์ มัตเทอุส แล้วแบบ ไปกดกันเลยค่ะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ยังไง ยังไง มาไหม เอ้ย ข้าม ข้ามไปเลยนะคะ ปุ๊บ ยังไง หมดเยอะแล้วนะพี่โค ปล่อยเลย พัมพัมพัมแป้ว แอบกลืนน้ำลายนิดนึงนะ โหดูดิทุกคนดูคือยังไม่ออกเลยอะแบบ เกินปุยมุ้ย กด มาไหม ข้ามมาข้ามข้าม ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ย ก็ยังโอ้ my god ปาโถ ปึ๊บ ปึ๊บ cancel ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8มาไหม โอ้โห my god รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ มาไหมเอ่ย โอ้ยก็ยัง เปิดจนจะเหมาแพ็คแล้วนะคะ มา แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่ง เอ้ย มาไหม เอ้ยมาสักที กว่าจะมาได้ โอ้มาสักทีนะคะ มี5 ดาว เบอร์11นะคะรุมมินิเก้ มาสักทีนะคะ สงสัยนี่ต้องกดนานๆแล้วนะ มาจนได้โอ้โหที่รอคอยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดต่อกันนะคะ ไหนๆก็ เปิดต่อไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะรอ เมื่อกี้ก็ไม่ได้นับนะคะว่ารอเท่าไหร่ โอ้ย ปุ๊บ เอ้ามือหลุด ภาพ มาไหม แสง ไม่มีนะคะ ข้ามเลยค่ะ มาแน่นอน my god 1 2อ้าว มาไหมเอ่ย ฟ้าบก็ยังนะคะ เปิดหน้านี้บ้างนะ ค้างไว้ค้างไว้ ปุ๊บ มาไหม แสงไม่มีโอ้โห ข้ามค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดมือซ้ายบ้างนะคะ มือซ้ายของเจน มาไหม เอา เปลี่ยนมือก็ยังไม่มา ป้าบ ปื๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้ย ครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เหลืออยู่100 ทองสุดท้ายแล้วนะคะ บอกกับตัวเองว่าจะไม่เติมเพิ่มนะคะ ครั้งสุดท้ายจะมาอีกตัวหรือเปล่า ไปลุ้นไม่โอ้ สงสัยอีก2ตัวนี้ต้องเหมาแพ็คแล้วนะคะ โอเคค่ะแพ็คนี้เจนเปิดมา100 กว่าตัวได้รุมมินิเก้ตัวเดียวเองนะคะคือแบบว่าพอแล้วค่ะเจนน่าจะพอนะคะค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเติมทองเจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย